นี่นะครับ ก็ออกแล้วนะครับ ง่ายมาก อีกหนึ่งไอเดียนะครับ ถ้ามีขวดแบบนี้นะครับ ที่หยอดน้ำมันอะไรนะครับ หรือว่าเป็นหัวยาวๆแบบนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นกระปุกนะครับ น้ำมันเครื่องเฟืองท้ายนะครับของมอเตอร์ไซค์ออโต้ก็ได้นะครับ ก็จะมีหัวแหลมๆนะครับ แบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ มีประโยชน์นะครับ ทำอุปกรณ์นะครับ เอาไว้ดูดน้ำมันมอเตอร์ไซค์นะครับ เวลาฉุกเฉินนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ ขวดพลาสติกนะครับสกปรกนะครับนำไปล้างก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้นำจุกยางนะครับมอเตอร์ไซค์เก่านะครับ ที่ว่าปะแล้วนะครับ แล้วก็เหลือจากการเปลี่ยนนะครับ ขอช่างมาก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ถอดเอาจุกนะครับ จุกยางของมอเตอร์ไซค์นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ลวดนะครับ แบบนี้นะครับ ความยาวก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับ บีบเข้านะครับ บีบเข้าไปเลยนะครับ ทำอุปกรณ์เสริมนะครับ เอาไว้ถอดนะครับ จุกนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ แกนกลางนะครับ ต้องถอดออกด้วยนะครับ อุปกรณ์ดูดน้ำมันแบบนี้นะครับ เห็นใช้กันเยอะมากนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าทำง่ายนะครับทำจากของเหลือใช้นะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อนะครับ เนี่ยนะครับ ใช้ลวดนะครับ แล้วก็แหย่นะครับ นี่ ข้างในนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับ แกนนะครับนี่ แล้วก็แหย่แกนนะครับ ให้อยู่ตรงกลางนะครับ แบบนี้ นี่ แล้วก็ทำการขันออกได้เลยนะครับ นี่คืออุปกรณ์เสริมนะครับเอาไว้ถอดนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ก็ออกมาแล้วนะครับ ก็ไม่โฟกัสนะครับ ก็จะได้ จุกยางนะครับ ที่สมบูรณ์นะครับ ที่ว่าเป็นรูเฉยนะครับ ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับขันน็อตออกนะครับ แหวนด้วยนะครับ จากนั้นนะใช้ไขควงนะครับลนไฟนะครับ ให้ร้อนนะครับ แล้วก็นำมาเจาะได้เลยนะครับ จี้ไปเลยนะครับ ค่อยๆจี้นะครับ ไล่ไปเรื่อยนะครับ ร้อนๆนะครับ แล้วก็นำจุกยางของเรานะครับ เสียบเข้า หมุนนะครับ ให้พอดีนะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ใช้ลวดนะครับ ใช้เหล็กอะไรก็ได้นะครับ แหย่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ พอดีรูนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ ลอยขึ้นมานะครับ ข้างบน แบบนี้นะครับแหย่ขึ้นมาเลยนะครับ แหย่ขึ้นไปเลยนะครับ หมุนๆนะครับ แล้วก็ นำตัวนี้ออกนะครับ รู้สึกว่ามันจะฟิตไปนะครับ หลวมๆก็ได้นะจะได้แหย่ง่ายนะครับ เพราะว่ามันมีน็อตตัวนี้รองรับอยู่แล้วนะครับ หมุนนะครับ หมุนออก เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็นำแหวนนะครับ สวมใส่นะครับ ขันน็อตนะครับ ไว้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับนำประแจนะครับเบอร์12นะครับ ขันนะครับ ก็จับตรงแกนนะครับ แล้วก็ขันเข้าได้เลยนะครับ ให้แน่น ก็เสร็จแล้วนะครับ นำฝานะครับ มาปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝั่งจุกยางนะครับ ต่อสายยางนะครับ เข้าไปนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ อุปกรณ์ดูดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวลองไปใช้งานจริงกันดูนะครับ เดี๋ยวลองมาดูดน้ำมันนะครับ จากโซนิกนะครับ น้ำมันเหมือนไม่ค่อยมีด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ มาทดสอบกันนะครับ ก็พอมีอยู่นะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับ เสียบสายยางนะครับ เข้าไป แล้วก็ปิดรูนะครับ ฝั่งหัวนะครับ กดนะครับ นี่ครับ ปิดรูนะครับ แล้วก็ปล่อยกระปุกนะครับ ให้คืนตัวนะครับ นี่นะครับ ก็ออกแล้วนะครับ ง่ายมาก เยี่ยมไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ปากเป่าเนาะหรือปากดูดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสไตล์ DIY สวัสดีครับ